กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เมิดสุผู้ทุกคนเนาะก็ยินดีทุกทุกท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแอร์ไซบุรีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวแอร์ไซบุรีก็ได้เดินทางมาเจออีกแม่ตู้หนึ่งอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะก็จากไอ้เฮือนของแม่ตู้ที่ว่าบ่าวแอร์สัมภาษณ์ไปตอนก่อนๆเนาะก็บ่ไกลปานใดพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ครอบครัวนี้เพิ่นก็ทุกข์ยากลำบากคือกันพ่อแม่พี่น้องอะเนาะเพิ่นก็เห็นเพิ่นเล่าให้ฟังเนาะเรื่องราวของเพิ่นก็แบบ อดๆอยากๆคือกันเนาะถ้าบ่ไปขอน้ำเอ้ยขอข้าวขอน้ำมันก็บ่ได้กินพ่อพี่น้องเนาะก็มื้อนี้บ่าวแอร์ไซบุรีก็สิพาพี่พาน้องไปทำความรู้จักเพิ่นพร้อมกันพี่น้องเนาะว่าเพิ่นมีชื่อมีเสียงจั่งใดพี่น้องเนาะบ่าวแอร์ก็บ่ได้รู้ชื่อเพิ่นดอกเนาะเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปสอบถามเบิ่งเพิ่นเนาะก็เรื่องราวของเพิ่นเป็นจั่งใดแหน่พี่น้องเนาะว่าอาศัยอยู่นำไผเป็นจั่งใดแหน่พี่น้องเนาะก็ไปรับชมพร้อมกัน
โดยสบายดีแม่ใหญ่
อืมสบายดีเบ้สบายดีสบายดี
สบายด
โดยสีบายดี
คืออั่น
สบายดีแม่เฒ่าบุญชูเนาะ
โดยแม่ตู้อยู่กับไผนี่แม่ตู้
อยู่กับหลานสองคน
อยู่กับหลานเนาะส่งส่งสิให้แท้นี่นะ
ไหนแล้วก็
ดีใจบ่หรือจั่งใดแหน่
ดีใจกับอันนั้น
โอ้ย
ทุกข์กับอันนี้
เจ็บบ่เบ้เบิ่งเป็นหยังตีนนะโอ้ยขออนุญาตเด้อพ่อน้องเนาะ
แขนเจ็บขาเป็น
โอ
เจ้าแหละจะบอก
้เราเป็นร่องแก้วบ่
อ๋อ
ขออนุญาตเด้อ
บ่ เพิ่นว่าเป็นตะหลงเพิ่นว่าว่าตะหลงแล้วมันออกคอนี่นะ
มันคือขาวแท้ของหมอแอนี่นะ ขาวขาวซีดๆแท้นี่นะ
เราเป็นโรคเจ็บตีนพี่น้อง
อื ม
โรคฮอดเหงากาเพิ่นมาลง
อืมสู้ให้เบ้สู้ให้สู้ให้ดีใจบ่นี่นะ
ดีใจ
<laughs>
ดีใจที่
เออบ่ให้เด้อ
ดีใจที่พวกลูกมาสัมภาษณ์นี่บ่
ดีใจลูกมาสัมภาษณ์
โอ
เน
แม่ทุกข์ยากอึด
้
าะโดยกด
อยากบ่มีหยังหมด
โดยโดยโดย
มิดก่อนแม่ลูกสิให้นำล่ะได้นี่
อืม อืมเศร้าได้เบ้เอ้ยโอ้เนาะบ่แอก็สิให้นำเด้นี่นะ
ผัวตายก็สิบกว่าปีแล้ว
เจ้าอันใดโดย
ผัวเจ้า อ๋อ
ก็ซุมื้อนี้เบ้อั่นอยู่กับลูกกับหลานบ่เบ้
อยู่กับหลานสองคนคนนั้นแหละหาให้กิน
เออ ผู้ใดผู้ใด
คนไปหากินวะ
เอ่อผู้หญิงหรือผู้ชายเบ้
แพ้น้ำตาได้
ผู้ชาย
ผู้ชายเนาะอายุประมาณจักปีหลานเจ้า
ต่างเช้านี่แหละ
ประมาณซาวเป็นวัยรุ่นส่ำกันกับข้อยนี่บ่
พี่แม่นทำกันที่เช้าบ่เจ้ากันนะ
โอ้ ข้อยซาวแปดแล้วข้อยน่ะ
อันนี้หากระเช้าไป
โอ้ก็วัยรุ่นเนาะเพิ่นก็ยังบ่ทันมีครอบครัวบ่หรือจั่งใด
แม่นผู้
บ่
ผู้เพิ่นซาวปีน่ะบ่เพิ่นหาสู่เจ้ากินแม่เฒ่า
อืม
นั่นแหละ
โอ
อ๋อ
้ เก่งเนาะเพิ่นก็เนาะ
ไปหาเมื่อนั้นก็ได้เงินมาให้แม่ไปกวด
เจ้าไปกวดบ่
ไปกวด
กวดตั้งช่องวันละขึ้นร้อยห้าสิบ
ตันทรงอืม
ความดัน
นี่เห็นมา
ถามหมอว่าเป็นหยังแม่เฒ่า
แม่น
ตั้งช่องคืนกวดคลินิกอยู่แก้งกระเบา
ตันทรงขึ้น โดย
โดยโดย
แต่วันนี้แหละมาแต่มากินยาตั้งช่องก็สมออยู่ยังวินอยู่เลยวิน
เป็นวินมันวินนำบ่
วินวิน เอ อย่างบ้านก็บ่อยากฮอดเช้าไป
ไปกวดมันจักแสนเบะ
ก็บ่หลายคนในคลินิกน้อยมันนะหาหาหกสิบปีละ
โอ้
โดยโดยโดย
ลูกหาเงินมาได้
ก็ถือว่าสมควรแล้วห้าหกสิบก็เพราะว่า
อืม
ในความที่เพิ่นบ่มีเด้บ่าวแอเนาะ
แม่นเพิ่นก็สงสารอยู่เนาะ
ก็ถือว่าหลายเติบแล้ว
นี่ ทุกข์แฮง
อืม
ข้าวแม่จะไปขอกินได้ของบาทนี่
ข้าวสารนี่นะ
เด้อ
บ่มีไร่มีนาเฮ็ดบ่แม่
บ่ให้นะก็หมดเลยแต่ผัวสู้
ขายเบิดเนาะ
อ๋อขายปัวผัว
ขายปัวผัวขายปัวตัวเอง
ขายปัวเจ้าของเนาะแม่เนาะ โดย
อืม
คือเราบ่มีทางหาทางได้เนาะ
บ่มี
โอ้
อืม
มีแต่
เศร้าเด้บ่าวแอเอ้ยข้อยน่ะ
บ่มีไผก็บ่มีขอต่อนำเขาไผก็ดี
โดยมีแต่แบบว่าขายสมบัติขายมูลขายมังกินพี่น้องเอ้ย
อืม
ก็ยังบ่เซาก็คือว่าซี้แหละมึงนี่
ปัวเจ้าของเนาะ
อืม แข้งขาเจ้านี่นะ
โอ้ยพี่ฮอดพี่
เป็นปลาดงบ่แม่เฒ่า
อันหมอผู้หนึ่งว่าประดงเขาเห็นผู้หนึ่งเขาว่าอิหยัง
มันน่าเศร้า
เบิ่งเบิ่ง
เบา
ใจเนาะ
เช็ดเช็ดน้ำตาก่อนเว้ยเช็ด
หวานบ่
จัก
น้ำตาก่อน
อิหยังเนาะ
เศร้าใจ
เช็ดน้ำตาก่อนเด้อแม่เฒ่าเด้อ
<chuckles> อืม เพิ่นดีใจเนาะ
เพราะว่า
เพิ่นดีใจเนาะ บ่แม่นว่าเสียใจติเบะ
แม่น
ดีใจดีใจ
<chuckles> ดีใจเนาะให้ดีใจเนาะ
ดีใจที่พวกลูกมาหาเนาะ
ดีใจตานี่ก็บ่อยากเห็นหุ่งนี่เบิ่งหน้าลูกนี่ดำดำ
อืม อืม ดำๆ โอ้ยข้อยคนดำอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่ก็
บ่เจ้าก็สิขาวอยู่เขาเบิ่งอยู่อันแสงบ่หาพับตาบ่สิเช็ดบ่สิให้อ่านเบิ่ง
<chuckles> อ๋อ อ๋อตาก็บ่ค่อยดีเนาะมัวๆบ่แบะ
ตาบ่ค่อยดีมัวคือควันไฟนี่
อืม
อายุเท่าใดแล้วถามดูก่อน
อืม
อายุประมาณจักปีแล้วแบะ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบปลายเนาะ โอ้
ประมาณเจ็ดสิบปลายแล้วเด้ก็ถือว่าอายุหลายเติบแล้วเดะนี่
อืม แม่นแม่น
อืมทางทีมงานพวกเราก็บังเอิญพ้อเพิ่นเนาะ
แม่นแม่น เอ้า บัดอยู่ในบ้านในเมืองนี่ก็แบบ
แม่เฒ่า
ไอ้พวกผู้ใหญ่ผู้หยังเพิ่นก็บ่ได้ยื่นบ่ได้แลบ่ได้เบิ่งบ่
ก็เพิ่นก็เบิ่งก็สมเพิ่นเบิ่งหั้นแหละ
อ๋อ
เบิ่งคุมื้อหลายเพิ่นก็บ่หาเบิ่งม่วนเนาะ
โดย อืม ก็เรือนชานบ้านช่องนี่ก็คือซุมื้อนี้ก็อยู่นำลูกนำหลานเนาะ
ลูกหลาน
อืม
หลานเดี๋ยวนี้แหละหลานน้อย
ถ้าลูก ถ้าลูกหลานบ่ไปหาข้าวน้ำมาให้กินก็
บ่ให้กินกันแล้วบ่ได้กินลูกเอ้ย
บ่ได้กิน
โดยๆก็คือคุณ
อืมเคยอดอยู่บ่แม่
สิไปได้อดลางเทื่อก็บ่ได้กินสิเว้าความเชื่อสู่ลูกฟังเนาะนี่
อืม โดย
ติบข้าวขูดข้าวแห้งหม้อกิน
ขูดข้าวแห้ง
อ๋อ
ลางเทื่อ
ข้าวกะแด้ง
ข้าว
อืม
ในติบข้าวหั้นน่ะบ่าวแอ
กระเด้งในติ๊บ
โดย
นั่นนะ
มื้อนี้กินข้าวกับหยังซะแม่ใหญ่มื้อนี้
มื้อนี้หันไปหันไปขอข้าวหันก็กินข้าวเขาหันเขาให้กินข้าวอยู่
โดย
อ๋อ
หันก็มา
อือพวมพวกข้อย
อืม
พวก
พ้อเจ้าน่ะเป็นเจ้าไปขอข้าวบ่แม่เฒ่า
ไปขอข้าว
โอ
เลยเพิ่นให้กินข้าวนำ
้ อืม
นะ
คือสมมุติว่าเพิ่นบ่ให้กินก็แล้วแหล้วเนาะแม่เนาะ
อืมก็ขอบคุณพระเจ้า
อืม แต่ว่าลูกลูกสิถามบัดนี้
แต่เพิ่นให้เพิ่นให้กิน
คือแบบลูกหลานนี่ก็ เพิ่นก็บ่มีไร่มีนาเฮ็ดคือกันบ่
เขามีแล้วเขาก็บ่สนนำเฮาดอกเนาะ
เออคัน
คนทุกข์
แม่น คือเราทุกข์ยากลำบากแล้วก็เนาะ
ทหารเด้ ทหารที่โน
บ่ลูกหลานนี่ลูกหลานแท้ๆบ่แม่ใหญ่
อืม
ลูกหลานได้แท้อยู่เว้าบ่อำบ่หอมดอกหลานได้แท้แต่ว่ามันบ่เข้ากัน
อืม อืม
บ่ได้ว่ามันมีเฒ่าจักเทื่อ
โดย
จะเคยแล้วเธอถามผู้เว้า
อืม
ติ
เพิ่นก็ครอบครัวเพิ่นเนาะ
ลางเทื่อ เพิ่นก็ครอบครัวเพิ่นลางเทื่อเขาได้
แม่นแม่นแม่น ก็บ่ว่าเพิ่นดอกเนาะ
หลายก็เขายื่นให้
แม
แม่น่
น
เขาบ่ได้หลายเขาก็บ่ยื่นนี่
ครอบไผครัวมันนั่นล่ะเนาะ
โดย
นี่นั่นเด้
ไอ้ทั้งเบิดนี่อยู่กันจักคนแม่ใหญ่ในเรือน
ในเฮือนนี้
โดยโดย
มีแต่หลานนี่กับลูกชายผู้หนึ่งหากเพิ่นอยู่พูอยู่ไกลพู
ลูกชายบ่ได้อยู่นำตอนนี้น่ะ
หือ
มีแต่แม่ใหญ่อยู่กับหลานเนาะ
อยู่กับร้านนี้ผู้นี้หาให้กิน
โดย คือหลานน่ะออกไปซอกเวียกหรือว่าซอกหาเงินหาคำ
อืม
เออจอกหาเงินหาคำ
ตอนนี้เนาะ โดย ค่ำแล้วกลับมาบ่
กลับมา
อืม
โดย
ลางเทื่อกับมือได้นอนก็บอกแม่ว่า นอนเด้อมื้อนี้
เพิ่นไปเฮ็ดหยังยายเพิ่นไปเฮ็ดหยัง
บ่ได้มา ลางเทื่อเราไปขึ้นไม้น้ำเขาลางเทื่อน่ะไปอัน
อ๋อไปขึ้นไม้ พวก
เออ
เอาไปเฮ็ดถ่าน
เขา
เอาไป
เออนั่นแหละ
เฮ็ดลักฮั้วแบบนี้นะ
อื
ลางเทื่อก็เขา
เนาะ
ม
เตาน้ำเขา
โดย
นะ
โดย ๆ ๆ
เป็นอย่างนั้น
โดยโดย
พอได้กินสิบมื้อ
อืม
ปัจจุบันนี้ไปทำงานทำงานคือหมู่ป้าแม่บ้านไปสิเบิ้งนะผู้
แม่นอยู่ผู้เดียวเนาะ
อืม
เดียว
คำว่าหลานนี่เป็นลูกของลูกบ่
นะ ของลูกชาย
ของลูกชายที่ว่าบ่ได้อยู่นี้
บ่ได้อยู่นี้
เพิ่นอยู่ไสลูกชาย
อ๋อ
เพิ่นอยู่อยู่พูนอยู่กระดงอันนั้นพูนเพิ่นบ่สู่เขามาดอก
ยาย ดงไสดงไอ้
ดง
ดงหมากอึบ่
บ่ดงทางพี่
ดอกมะแงวบ่
บ่แม่นดงบางแงวนะดงช้างดงก๋วยเตี๋ยวบ่ดงช้างเขา
ดง
อ๋อ
เว้านะ
กระเตี่ยว
แม่ก็บ่รู้จัก
เพิ่นไปเอาเมียพู้นบ่หรือว่าไปเฮ็ดเวียก
บ้านดงกระเตี้ยว
บ่ได้เอาเมีย
ไปเฮ็ดเวียกเนาะ
เวียก
อืมเพิ่นก็ได้เข้ามา
เฮิ
เยี่ยมมายาม
งๆโอ้ยเฮิงๆจะเข้ามาให้นึง
อืม
แต่ปากตัวเองยังบ่หุ่มเลยลูกอันนั้นก็ดีสิว่าอะไร
โอ้จักสิรู้บ่เนาะว่าแม่จักจักสิกินจั่งใดอยู่จั่งใดเนาะ
อืม
อืม
บางทีก็ขอเข้ามาได้ก็ฮุบมาแม่อยู่ผู้นั้นก็ได้
โอ้ยก็
อืมก็ได้กินอยู่บ่ว่าเพิ่นได้กินอยู่บ่มา
บ่ว่าเพิ่นดอกเนาะพอได้กินนะเพิ่นเนาะอ๋อแม่นเพิ่นก็บ่มีเนาะเพิ่นก็บ่มีเพราะว่าการงานการเงินบ้านเรามันก็บ่พอสิเท่าใดดอกเนาะ
อืมบ่มาลูก บ่มีงานก็บ่งานตัดอ้อยพู้น
บัดเนี้ยนะ อื
ตัดอ้อยนี่ค่ะพอได้กิน
ม
เออ ก็คือหลาน
อืม
ผู้นั้นน่ะเนาะ เพิ่นไปหาเงินมาซื้อข้าวซื้อน้ำกันเนาะ
อืม
อืม
หาเงินมาซื้อข้าวซื้อน้ำผู้นั้นน่ะ
น้ำก๊อกก็บ่มีเดะนี่
ซื้อ
บ่มีน้ำไฟก็บ่มีขอต่อนำเขา
อืม ไฟฟ้านี่เดะ
อืม
เรือนเรือนหลังบักใหญ่อยู่แต่ว่าอั่นก็บ่ได้มีไฟบ่แบะ
บ่
โอ้ก็
บ่ได้มีผัวตายแล้วเลยบ่ได้เข้าฮอดฟืนฮอดไฟ
อ๋อ เรือนนี่ก็คือเป็นเรือนแต่ อั่น
แต่พ่อเฒ่าพ่อปู่พู้น
ผัวเนาะ
โอ้
เพื่อนนี่ฮะ
แม่น
โอ้
ก็คือขาดผู้นำไปแล้วก็อันนั้นเนาะ
หลายปีเติบได้เนาะ โดย
มาก็คือผัวของแม่นี่ก็เสียไปเสียสิบสามปีแหละ
โดย
เลยบ่ได้มีไผเข้าไผบัดนี้ลูกก็หาเงินบ่ได้บาดนี้เฮ็ดได้ซะ
อืม
โดย โดย โดย
อืม
แม่ฝนก็สิตกก็ได้เบ้เอ้ย
<laughs>
เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ฝากเบิ่งกันทางครอบครัวแม่เพิ่นนำเนาะแม่เนาะก็ทุกข์ยากอีหลีเนาะแม่เนาะ
ทุกข์ยากอีหลี
ก็มีตอนนี้ก็มีแต่หลานไปหาแบบหาหน่อมงหน่อไม้บ่หรือไปหาหยังเบะ
ถ้ากันเทื่อก็ไปเฮ็ดงานนำเขาพอได้สิบได้เช้ามากินหั้นนะ
เฮ็ด โอ้
ก็คือเราก็
ฮอดว่า ไปซื้อข้าวโลข้าวกากินบ่แบะ
เขาโล
อืมซื้อในบ้านนี่บ่แบะ
หาหาซื้อในบ้านนี่แหละก็โลนึงสิบสองพันแหละ
อืม โลหนึ่งสิบสองพัน
หนึ่งสิบสองพันพี่
อืม
ป๊าดแพงแท้ฝนก็ตกพ่อแม่พี่น้อง
น้องเอ้ย
เป็น
เอ้ย
จังว่าแม่จังแลไปขอหันเพิ่นก็ให้มาเทื่อ
ฝนก็ตกแรงแท้ฝนตก
อื
นึงก็กินข้าวก่อนจังมื้อเพิ่นว่า
ม โอ้เพิ่นเอาหยังให้กินครับเบะ
กินปลา
ปิ้งปลาเนาะอืม
ก็ขอบคุณนี่แหละ
อยากกินแนวแซ่บๆอยู่บ่เบะ
อยู่ในเฮือนเนี้ย
โดย
โอ้ยมาเพียงกินข้าวต้มเกลือเถอะว่าแล้ว
กินข้าวจ้ำเกลือเนาะโอ
กินข้าวจ้ำเก้ลือพี่น้องเอ้
กินข้าวต้มเกลือ
ย
อ๋อ
จ้ำเกลือ
แต่ว่าหลานหลานนี่ก็เพิ่นก็นิสัยดีบ่บ่ได้เกเรบ่เบะ
เออก็บ่เกเรดอก
อืม
ไปตามเพลงมันคนชะเงอะแน่
โอ
เออค้นสงบแน่
คนบ่ค่อยเต็มร้อยปานใดเนาะเพิ่นก็ยังก็ยังดีได้แบบเพิ่นยังอั่น
คนบ่สุขภาพ
เบิ่งแยงเนาะ
อืมเฮ็ดกินเฮ็ด
เออเบิ่งแยงเจ้าเนาะเบะเนาะ
เพิ่นเบิ่งแยงพี่น้อง
อยากนึ่งข้าวนึ่งปลามีแต่เพิ่นนั่นแหละ
โดย
อืม
อืม
แม่ก็เพื่อสิลุกได้ก็บ่ง่ายจะบ่นอน
บ่บ่ทันได้เมียบ่หลานน่ะ
ยัง
ยังบ่ได้เมียเนาะ
อืม
อืมอายุเพิ่นกำลัง
เช้าก็บ่
อืม
ซาวปีเด้
ลมจะสิได้มีอะ
ยังสาว
<laughs> สาวก็บ่ล่ม
อืม อืม
อืม
ดีแล้วดีแล้วเนาะ
ให้เพิ่
บ่ลม
เพิ่นก็เพิ่นก็เพิ่นก็อาจจะรู้ว่าตัวเองแบบฐานะบ่ค่อยดีปานใดแล้วบ่ยังอัน
นดูแลยายเพิ่นก่อน
อืมหาเฮาทุกข์ยากเด้บ่มีหยัง
นั้นบ่จักเนาะเบะ อืม
บ่กล้าเว้ากล้าคุยหมู่นี่แหละเนาะ
ก็บ่ว่า บ่กล้าคุยหมู่แล้ว
อืม
โดยบ่กล้าเว้ากล้าลมกับหมู่กับสาวนี่แหละ
เนาะ เออบ่กล้าแหล้ว
อืม
อืม
บัดทีนี้น้ำน้ำในก็
ยังใครแต่มีหลานชาย
ขอนำเพิ่นใช้บ่
ขอเงินนี่ขอเงินนี่
โอ้
เรือนเลากำลังใหญ่อยู่แต่ว่ามันเป็นเรือนแต่โดนๆเดะ
เรือนเก่าเรือนเก่าเรือนเก่าแก่
เงินแต่ เงินแต่พอพอตู้พู้นแต่พอ
แบบว่า
โดย
ตู้
แบบว่า
อืม
เรือ
ขาดหัวหน้าครอบครัวไปก็ทุกอย่างมันก็ร่อยหรอลง
อืมเรือนหลังใหญ่อยู่เด้อพี่น้องเนาะก็บ่มีหยังเนาะเบ้เนาะ
เรือนบ่
บ่มีหยังขึ้นไปเบิ่งรถลูกบ่เชื่อ
อืมโดยโดยโดย
นับแต่ตู้เย็นบ่ตู้เสื้อผ้าสิแปบ่มีหยังหมดในเรือนนี่
บ่มีหยังหมดเลยตู้ยกตู้เย็นที่
มีแต่ผ้าห่มตัวเอง
โทรทัศน์อิหยังก็บ่มี
ไป
บ่
ไปถ่ายเบิ่งเรือนเพิ่นให้
อ๋อ
เอฟ ซี ได้เบิ่งนำ
ฝนก็ตก
แม่
เบิ่งได้ชม
เนาะเจอปัญหาฝนตกเลยนะ
ขึ้นไปเบิ่งขึ้นไปเบิ่ง
โอ้
ขึ้นไปถ่ายถ่ายเบิ่งในเรือน
ฝนตกไว้น้องเนาะเจอปัญหาแล้ว
ฝนตกฝนตกแรงพุ่น
อืม
บ่มีหยัง
มันก็
ไปพ่อพี่น้องให้เพิ่นพาขึ้นเบิ่งเรือนเบิ่งซานเบิ่ง
โอ้เราจะ
ระวังได้เหยียบดินนั่นน่ะ
เนาะ อืม
มาทงได้ไหมไงมันเป็นลบเนาะ
ฝนก็ตกได้เนี่ยไว้น้องเนาะ
อืม
อืมเรือนก็หลังใหญ่อยู่ไว้น้องเนาะ
แม่เว้าเว้าแม่เว้า
ง่ายอยู่ เราบ่เป็นตาอยู่
อืม
ก็เลย
ไปทีมงานเนาะ
เฮ้ยทีมงานเฮาเฮ้ยคุณเจ้า
ขออนุญาตเด้อแม่เด้อ
โอ้ยครับ
โอ้บ่มีหยังอีหลีเนาะใช้จะนอนใช้เบะ
มีหยัง ฮะ
จะนอนใช้
เขาก็นี่
โอ้โหคือมีแต่หมาแท้เลยนะ
มาหน่อยอยู่ในเรือนแหละ
โอ้ฝนตกพอพี่น้องเนาะ
มีหยัง นี่เบิ่ง
อ๋อ
มีแต่กระด้งเครื่องขายเครื่องอะไรอันนี้
ไผนอนเนี่ยนะ อืม
นี่แหละลูกบ่มีหยังหมด
หบลูกสาวบ่
ลูกร้านสาวอะไร
หลานสาวบ่โอ้
เขานี้จากบ่เลยนะบ่มีคนในเรือนคนนี้หมด
พอนี้ไปใช้ไปทำงานบ่
โอ้ยไปที่เนี่ยเขาคนเขาก็หากิน
อืม โอ้หมานี่ก็มื้อนี้จะนอนในฝนสาดซะได้แบบนี้
ไม่ใช่ก็บอก
เออฝนฝนมันสาดใส่เจ้าได้นะ
โอ้ฝนสาดเลยนี่
เออเขา
อืม ฝนสาดบ่นอนเพิ่นบ่นอนเนาะ
เอ้ย
เอาลงบ่เป็น
เฮ็ด ตะลงบ่เป็นบ่
แม่
โอ้ คนลุกเลยเคสนี่
เป็นจังได มืดคักเลย
แม่
มาก็หลายแท้นี่นะ มาเจ้าเองบ่แม่น่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นบ่นอนหลานชายเนาะ
เออแต่เฮือนนี่คือบ่ฮู้ว่าบ่บอกแอ
กลัวแหละกลัวหมดเลย
มีแต่โป่ง
หัวอยู่ตัวนั้นโห
ตัวนี้ก็ได้
ก็มาล้ม
เป็นหูเป็นหยังเนาะ
มันลบนี่
ทางไป ล้มทางไปโอ้โหคน
เอาไปนั่งลงนั่งลงนั่งลงกัน
นั่นเด็กคือบอกถึงไม่ใช่
อืม จัก เพิ่นบ่ขึ้นมามามาเจ้าเองบ่นี่นะ
มาตัวเองนี่เพื่อนเลยเท่เท่เท่
โอ้
จะกัดมันมาหรอบ่ได้ไหนยังบ่ได้เห็นลูกมามาหรอบ่
อืม หลานนะไหน
ร้านอะไร มาแล้วบ่เนี่ย
อ้าว พี่น้องเดี๋ยว หน้าที่นั่นแหละเนาะ
แม่นฝนก็ตกแห้งแน่พ่อน้องเนาะ
อ่าถือว่าสิมามากวน
ครับ
เดี๋ยว
ทีมงานเราก็จะเอาเงินในเบะเพิ่นนั่น
อื
ไป
ม
ซื้อข้าวเนาะเบะเนาะ
เออ
อืม
ลูกเขา เออดีใจ
ไผไผไผจะให้เพิ่นน่ะหลานชายบ่
เออหายไปคือมาแล้วผมเจ้า
เออเพิ่นอายบ่จัก
มาจะหาดู
ฮะ อายบ่ อืม
บ่บ่แค่ น้องบ่าวเดี๋ยวนี้
ฮะ
เดี๋ยวเอาลีสิให้เพิ่นหาไปพันเด้อแม่เนาะ
ฮะ
หาเด้อ
เออผมไม่สนใจ
อืม
เดี๋ยวไปจ้า
เดี๋ยว ก็บ่แอก็สิซอยเพิ่นห้าสิบพันด้วยกันเนาะเบะเนาะก็สิได้
แม่
ไป ซื้อข้าวได้หลายโลอยู่เนาะเบะเนาะ โอ้
เออ เออขอซื้อน้ำซื้อ
โอ้
ฮะ คือละห้าสิบเด้
กลายเป็นตายตนแม่เพิ่นเช่นกันพ่อพี่น้องอะเนาะ
คือลูกว่านี่นายยังกูจักชื่อเด้
ค่อยเบาแอค่อยนะ เบาแอ
เออได้ยินอยู่เขาเล่าเนาะ
ฮะ
บ้าน มาสัมภาษณ์เรื่อยบ่บ้านเฮาน่ะ
แม่นค่อยมาหาน้องใส่ไหม จะได้ยินชื่อค่อยบ่
ได้ยิน
เออ
เขาเล่าอยู่
โดยโดยมันอาจสิเลื่อมเลื่อมแนวไปแล้วเนาะ
เอ้า
อืม
เข้าเข้า เข้าตัวหาก่อนก่อนเข้าคนถึงว่าลาวคนคอยก้อน
อืม
ก่อนเรื่อง
เอากับทีมงานเราก็สิได้ขอตัวกลับก่อนได้เด้อ
โอเคครับคุณน้องลายเลย
เนาะ ก็ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงได้อเด้อเดี๋ยวถ้ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นช่วยเหลือเข้ามาก็บ่เอกก็สิเข้ามาหาเจ้าเนาะเด้อเนาะ โดยโดยสบายดีแม่สบายดีโอเคพี่น้องเนาะก็ได้สัมภาษณ์แม่ตู้เพิ่นแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องก็เจอปัญหาฝนตกลิ้นตอนนี้พี่น้องเนาะก็บ่บ่ฮู้ว่าทางทีมงานเราสิออกไปได้หรือบ่พี่น้องเนาะ
ทั้งเทิงกับเบาแล้ว
ก็ ทีมงานเฮาก็ได้ซอยคนละห้าสิบพันไปพี่น้องเนาะก็เป็นเงินทั้งบ่แอก็เป็นเงินผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากมาไว้อยู่แล้วพี่น้องเนาะ ก็ ซอย ทยอยให้คนละสี่ห้าสิบหรือว่าคนละแสนหนึ่งพี่น้องเนาะก็
แก้ข้างกูดิ
ต้อง ขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆพี่น้องเนาะก็
เปลี่ยน
ก็บ่าวแอก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทั้งผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นหลายๆเนาะที่ว่าเพิ่นได้เนื้อเชื่อใจทั้งบ่าวแอเนาะก็เพิ่นได้ฝากเงินมาไว้ให้ไปซอย บ่อนละเล็กละน้อยก็บ่ว่ากันพี่น้องเนาะก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นเนาะทางทีมงานเฮาคือกันพี่น้องเนาะก็บ่อนผู้ให้เล็กผู้ให้น้อยก็บ่ว่ากันพี่น้องเนาะก็แบบ เจอเคสใดที่ว่ามันทุกข์แบบหนักอีหลีก็ทางทีมงานเฮาก็สิให้หลายแหน่พี่น้องเนาะก็บ่ว่ากันพี่น้องเนาะก็ซอยกันคนละเล็กละน้อยก็ ถือว่าเป็นน้ำใจต่อ ไอ้เพื่อนมนุษย์นำกันพี่น้องเนาะก็มื้อนี้บ่าวแอไซบุรีก็ทีมเอ่อกับทีมงานเฮาก็สิได้ขอตัวไปก่อนพี่น้องเนาะก็ฝากเบิ่งผู้ใหญ่ใจบุญไอ้ช่วยเบิ่งทางครอบครัวแม่ตู้เพิ่นนำพี่น้องเนาะก็คือตอนนี้ก็ เพิ่นก็ บ่มีข้าวกินนั่นแหละพี่น้องเนาะก็เรื่องน้ำเรื่องไฟก็บ่มีก็ขอบ้านขอเมืองเพิ่นเนาะคือเมื่อกี้เพิ่นก็ไปหาขอข้าวมากินพี่น้องเนาะก็หลานเพิ่นก็ไปหาอยู่หากินพี่น้องเนาะก็ก็อาศัยแบบหลานผู้เดียวนะช่วยเนาะ ถ้าบ่มีหลานก็ คือสิบ่ได้กินข้าวกินน้ำเนาะก็สิได้ไปหาขอบ้านขอเมืองกินพี่น้องเนาะ ก็โอเคพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่แอร์ไซบุรีก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อพี่น้องเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์บ่แอร์ไซบุรีนำพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่แอร์ไซบุรี ได้เฮ็ดคลิปทำความดีต่อไปพี่น้องเนาะก็มื้อนี้บ่แอร์ไซบุรีก็ขอกราบคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง